กับสวัสดีทุกคนด้วยเด้อ ทีนี้ผมก็จะมาสุ่มกล่อง Xsolla skin rare เลย เพราะว่าก่อนหน้านี้คนมันไม่เติมกันนะ เพราะว่าคนไม่ได้เล่นช่วงนั้น แล้วกล่องแม่งมา ก็เลยไม่มีใครเติมเก็บไว้ ดูดิ ดวงวันนี้ผมจะได้อะไร ก็เวลาผมอัดคลิปแม่ง ไม่ค่อยออกเลยนะของดีอะเวลาอัดคลิปอะ งงกับตัวเองเหมือนกัน พ่อค้าใส่เอ็มมาให้ด้วยปะเนี่ย อ๋อ เอ็มรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอพ่อค้านะ งั้นผมก็จะ เปิดรีรันไปเรื่อยๆเลยแล้วกันแบบว่า เปิดคลิปไปเรื่อยๆรอก่อนนะ รอพ่อค้าก่อน ไอดีผมก็เพิ่งโดนแฮ็กไป พ่อค้าบอกอีก10 นาที งั้นเราลุยเลย ผมชอบเปิดหน้าล็อบบี้นะ แม่งได้ลุ้นอะก็คือแบบเราจะได้รู้ไงว่ามันตกลงแล้วแบบออกอะไรอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบ เปิดปุ๊บ แบบว่า แล้วแบบ ไม่มีขั้นตอนอะไรเลยอะอันนั้นผมไม่ค่อยชอบอะดิ ซาปีกมาชิ้นแรก กูจะตีลังกาเยี่ยว พูดคำว่าตีลังกาเยี่ยวแม่งไม่ออกแน่นอนเลยกูว่า หวานเจี๊ยบกล่องแรกมาแล้ว เฮ้ย กล่องที่2กล่องที่3อะ เฮ้ย ผมอัดคลิปอยู่ปะเนี่ย ไหนเช็คก่อน โอเคอัดอยู่ เดี๋ยวรอนี่ กล่องนี้ โอ้โห แม่งเลยว่ะ กระเป๋าก็สวยอยู่นะ มันคือสูตรด้วยมันคือสูตรแบบเนี้ย สูตรรูเตี๋ยวอะ เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยเฮีย โอ้ย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย โอเคมาถึงเราได้นะก็ตกกระบอกละ เกือบพันอยู่มั้ง ก็น่าจะเกือบพันอยู่แหละ โอ้โหเลยวะ คอตตอมกูก็อยากได้นะ กูโลภไปปะเนี่ย ก็น่าจะโลภอยู่นะ กูโลภอะไรครับเนี่ย ขอร้องแหละคอตตอมปีกแล้วกูจะกลายเป็นคนดีเลย เฮ้ย โอ้คอตตอมธรรมดาก็ได้ครับพี่คอตตอมธรรมดาก็ได้ครับพี่ คอตตอมธรรมดาก็ได้ครับพี่ ผมไม่เอาแล้วครับปีกเอ้ยแต่ถ้าให้ก็เอานะ เมื่อกี้เพิ่งเปิดไปแป๊บๆแม่งได้ ดูดิ เลยไปไกลเกินอะ เลยไปไกลเกินวะ เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย โอ้โหนึกว่าจะได้ SP อีกรอบ มันไม่ใช่ SP นี่หว่ามันคือ SRG แต่ถ้าเป็น SP ก็น่าจะสวยนะ M1 ก็ดี M1 ก็ดี ลั่นยาวๆไปครับ สาดไป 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 เคสไตล์เหรอ เคสไตล์ก็ โอเค โอ้ย กูนึกว่าจะได้อีกรอบ โอ้ ไม่ให้กูอีกรอบวะ เหลือกี่กล่องวะไม่รู้ว่ะ แต่ไม่รู้ว่าเปิดเรื่อยๆอ่ะ ไม่ได้นับละ ขอลองได้ไหม อยากได้คัสตอมว่ะ โอ้ยเฮีย เฮีย อยากได้คัสตอม ขอร้องแหละ ไหนๆก็มาแล้ว คัสตอมมาเถอะ ไม่เลยไปวะเพื่อน ไม่เลยไปวะ ชิงมาเกิด ชิงมาเกิด ถ้าได้นะกูลั่นบ้านเลยอะ มันได้ขึ้นมานะ กูลั่นจริง โอ้โหเชี่ย จะหมดแล้ววะ จะหมดแล้ว สีเหลืองเรียงสวยมากเลยนั่นแหละ สีเหลืองเรียงสวยจัด โอ้โห แล้วมึงหมดแรงตรงนี้เลยนะเพื่อน หมดแรงอะไรตรงนี้วะ 2 5 6 7 8 9 10 10 กล่อง ไม่เป็นไร ชิวๆ ถึงขาดทุนก็ขาดทุนไม่มากนะ เพราะว่าเราได้ SRG มาละ ได้ M1 ด้วย M1 ก็น่าจะ 200-300 แล้ว เหลืออีก10กล่องมันต้องออกแล้วมั้งคัสตอมสักอันหนึ่งอะ สีเหลืองเรียงสวยอีกแล้ว เรียงสวยแต่มันไปไม่ถึงว่ะ โอ้โหเลยว่ะ เอาเข้าแคนเฉยเลยกู สลวนแล้วตอนนี้ระบบสลวนแล้วอีก5กองสุดท้ายว่ะ ไม่เป็นไรชิวๆทำจิตใจให้สงบก่อนกูเนี่ย <sighs> โอ้ย ทำจิตใจให้สงบสงบไหมเนี่ยกูเนี่ย ดูทรงไม่น่าจะสงบ เฮ้ยเฮีย ไอ้เหี้ยได้เพิ่มเว้ย ไอ้เหี้ย เฮียได้เพิ่มเฉย โอเค พูดเล่นๆว่าอยากได้ SRG เพิ่มมันให้กู3กล่องสุดท้ายยังไงจังหวะนี้3กล่องสุดท้ายยังไงครับพี่ สีเหลืองออกอีกชิ้นมา ออกอีกชิ้นมา สีแดงก็ได้ สีเหลืองก็ได้ สีเหลืองก็ได้ สีแดงก็ได้ คอตตอมก็ดี โอ้ เชี่ย แม่งเกือบมาจริงว่ะ กล่องสุดท้ายแล้ว ลองสับขาหลอกมันดิ สับขาหลอก โอเค สับขาหลอกไม่สำเร็จ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ที่ผมได้ก็ SRG 2 กระบอก เอามีดไปขายด้วยก็ได้ ใช้เลยอันหนึ่ง โอเค ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า อยากให้ผมสุ่มอะไรก็กดไลค์ กดใจ กดติดตาม ไปละจุ้ย